หมูทอดพริกไทยกระเทียมเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องอร่อยหอมพริกไทยหอมรากผักชีค่ะ สวัสดีค่ะหมูทอดพริกไทยกระเทียมนี่ค่ะเราเอาหมูมาบดละเอียดเสร็จแล้วก็คลุกแล้วก็จะใส่เนี่ยค่ะรากผักชีพริกไทยกระเทียมลงไปคลุก แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็ ผงนัวนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะไปทอดด้วย
อันนี้คล้ายๆทอดมันเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
มันก็คล้ายๆนะแต่มันไม่ใช่นะมันเป็นหมูทอด เราใช้หมูเราไม่ได้ใส่พริกไทยใส่พริกไทย
ช่วงนี้ป้าเจ๊เริ่มรายได้ดีนะครับน้ำมันนี่ใส่เต็มที่เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ หมูก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ หมูกระเทียมแล้วก็จะตักขึ้นมาให้มัน สะเด็ดน้ำมันหน่อย ค่ะ เอาเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องไก่ เสียเลยหมูบดพริกไทยกระเทียมทอดค่ะเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องอร่อยหอมพริกไทยหอมรากผักชีค่ะ เชิญค่ะ